สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหัวข้อว่าไทยมีดีอะไรทำไมเพื่อนบ้านถึงต้องอิจฉา คำว่า Thailand ในความคิดของชาวต่างชาติหรือหรือนักท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อของประเทศต่างๆ ที่ได้รับการโหวตหรือจัดอันดับจากสื่อนักลงทุน และนักเดินทางจากทุกมุมโลก ในเรื่องต่างๆ ประเทศไทยนอกจากจะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าลงทุนอีกด้วย ชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นำพาชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ให้เดินทางมาท่องเที่ยวและอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นด้านอากาศก็ดี อาหารกับรสเลิศเป็นที่ถูกปากของชาวต่างชาติ รอยยิ้ม และมิตรภาพของคนไทย มีวัฒนธรรมที่สวยงาม งานเทศกาลก็มีมากมาย มีความสะดวกและปลอดภัย มีความหลากหลายและศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ มีค่าครองชีพที่ถูก แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายมาก ทั้งธรรมชาติภูเขาทะเลและสัตว์ป่า อย่างกับสัตว์ป่านั้น เพื่อนบ้านแทบจะไม่มีอะไรหลงเหลือให้เห็น ส่วนธรรมชาตินั้นในในเราก็ถือว่ามีความสวยงามไม่แพ้กันกับไทย แต่กับกัมพูชาไม่ค่อยมีธรรมชาติที่เจริญหูเจริญตามากนัก แหล่งท่องเที่ยวก็มีเพียงแค่นครวัด ในขณะที่ไทยนั้นมีวัดวาอาราม และโบราณสถานเก่าแก่มากมาย ธรรมชาติภูเขาและดอยสูงก็มีอยู่หลากหลายที่ด้วยกัน ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ส่วนความเลิศรสและหลากหลายของอาหารไทยนั้นไม่ต้องบอก ต่างก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรมประเพณีนี้ยิ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับฝรั่งมังค่า ส่วนกีฬาโดยเฉพาะกับมวยไทยก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก และล่าสุดก็ยังมีเทคบอลเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชนิด ที่ไปสร้างสีสันตื่นตาตื่นใจให้กับชาวโลกได้เห็น ซึ่งเพื่อนบ้านก็คงจะแอบอิจฉาอยู่ไม่น้อย เพราะว่าทุกอย่างดูแล้วเทียบกับไทยไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ถึงได้มีประเด็นการเคลมสิ่งของต่างๆตามมามากมายจนเป็นดราม่า โดยการอ้างอิงลูกแกะสลักจากกำแพงนครวัด ในด้านเศรษฐกิจก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าใคร แม้แต่เพื่อนบ้านเองก็ยังต้องมาขายแรงงานอยู่ในประเทศไทยทั้งสิ้น ซึ่งเอาเข้าจริงประเทศไทยเคยให้การช่วยเหลือเพื่อนบ้านมามากมาย ตั้งแต่สมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยที่ให้เพื่อนบ้านเข้ามาอาศัยทำมาหากิน ในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือ แม้แต่เพื่อนบ้านประสบภัยพิบัติต่างๆ ประเทศไทยหรือคนไทยก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ไม่เคยคิดรังเกียจฉันใดๆ แต่เอาเข้าจริงในสายตาของเพื่อนบ้านนั้น หรือแม้แต่ความคิดที่อยากเกินจะยังถึง อาจจะคอยจ้องแว้งกัดประเทศไทยได้ทุกเวลา เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดความเห็นกันดูนะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่าจริงๆ ก็ไม่แปลกนะที่วัฒนธรรมไทยจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ก็เพราะว่าประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดในอาเซียน ผู้คนก็ย่อมรู้จักวัฒนธรรมไทยมากกว่าประเทศอื่นอยู่แล้ว อาหารไทยคนทั่วโลกก็รู้จักเป็นอย่างดี มวยไทยก็เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากเช่นกัน พอหันมาดูเทศกาลที่ทั่วโลกรู้จัก สงกรานต์ก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียงระดับโลกเช่นกัน แม้ว่าสงกรานต์มันจะมีหลายประเทศจัดเหมือนกัน แต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารู้จักเทศกาลนี้ก็คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจุดเด่นของประเทศไทย คือการหล่อหลอมผู้คนทุกชนเผ่าทุกเชื้อชาติมารวมเป็นหนึ่ง ทำให้เกิดวัฒนธรรมเฉพาะของตัวเอง อาจคล้ายกันกับประเทศข้างเคียง แต่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจุดเด่นของไทยคือรับได้ทุกวัฒนธรรม หลายอย่างไม่ได้กำเนิดในไทย แต่เรานำมาปรับใช้ให้เข้ากับคนไทย และต่างชาติได้แบบเนียนๆ ไม่ใช่นำมาอ้างว่าเป็นของตัวเองเหมือนเพื่อนบ้านแถวๆนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีได้อย่างเหนียวแน่น และเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ประเทศอื่น ไม่อยากจะเอ่ยชื่อทำลายชาติพันธุ์ของตัวเองจนเสื่อมสภาพ จนไม่สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้อีก จนต้องมาเคลมวัฒนธรรมของประเทศอื่นเขา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า บางคนยังไม่รู้เลยว่าไทยสุดยอดแค่ไหน ควรศึกษาดีๆแล้วจะภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นคนไทย และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆ และคอมเมนต์ บางส่วนที่เราแนะนำให้รับชมรับฟังกัน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สวัสดีครับ